แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง เชลซี สาม เก็บตก ห้า ประเด็นร้อนหลังเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ ทีมสุดท้าย สิงห์บลูทะลุเข้าชิง หนึ่ง รูปเกมที่เชลซีทำได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจน เกมวันนี้แม้ตัวเลขสถิติการครองบอลของทั้งสองจะใกล้เคียงกัน แต่หากใครได้ดูการถ่ายทอดสดจะเห็นได้ชัดว่าเชลซีของแฟรงค์ลัมพาร์ดทำได้ดีกว่าตั้งแต่ต้นจนจบ เก้าสิบ นาที รวมไปถึงตัวเลขสถิติต่างๆ ทั้งการเข้าทำ เชลซียิง สิบสาม เข้ากรอบ เจ็ด แมนยูยิง เจ็ด แต่เข้ากรอบแค่ สาม การปะทะ เชลซี สิบสี่ ครั้ง แมนยูไนเต็ด เจ็ด ครั้ง การเลี้ยงผ่านคู่แข่ง เชลซี สิบสี่ ครั้ง แมนยูไนเต็ด แปด ครั้ง ตัวเลขเหล่านี้กับรูปเกมที่ออกมาจึงบ่งบอกได้ชัดเจนในตัวของมันเองอยู่แล้วว่า สิงห์บลูทำได้ดีกว่าและสมควรได้ไปต่อในค่ำคืนนี้ สอง การจัดตัวแบบอินดี้ของทั้งโซชาและแลมพาร์ด แม้ทั้งสองทีมจะเคยทดลองใช้แผนเซนเตอร์แบ็กสามคนมาบ้างแล้วในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา แต่แฟนบอลจะรู้ดีว่ามันไม่ใช่แผนการเล่นหลักที่ทำให้ทีมทำผลงานได้ดีจนถึงทุกวันนี้ เพราะเดิมทีทั้งแมนยูไนเต็ดและเชลซีใช้การเล่น สี่ สาม สาม มาโดยตลอดในช่วงหลัง แต่หลังจาก line up ในเกมนี้ขึ้น ทั้งสองกลับใช้แผนวิงแบ็กบวกเซนเตอร์สามตัวโดยปีศาจแดงมาในระบบ สาม ห้า สอง ส่วนสิงห์บลูมาในระบบ สาม สี่ สาม นี่จึงอาจเป็นส่วนทำให้เกมในครึ่งแรกดูน่าเบื่อชวนหลับพอสมควร เพราะบอลส่วนใหญ่เน้นสู้กันในแดนกลางนั่นเอง สาม แม็กควายเล่นไม่สมค่าตัวอีกแล้ว เกมนี้หนึ่งคนที่มีส่วนของความผิดพลาดจนส่งผลให้ทีมพ่ายแพ้มากที่สุดคนหนึ่งก็คือแฮร์รี่แม็กควายกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลก ซึ่งวันนี้นอกจากจะมีปัญหาในการประกบผู้เล่นอย่างโอลิวิเย่ชิลู เจ้าตัวยังเป็นคนสังหารเอริกไบยี่ให้กลับเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งในช่วงท้ายครึ่งแรก จากจังหวะขึ้นโหม่งแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ แถมในครึ่งหลังเขายังเป็นผู้ทำประตูฝังทีมตัวเองด้วยการสกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองไปอีกต่างหาก ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เซนเตอร์ค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ฟอร์มเริ่มออกทะเล เพราะดูเหมือนว่าหลายเกมก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เล่นได้อย่างต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นมาสักพักแล้ว แต่ก็ยังดีที่วันก่อน แนวรุกสามารถผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำจนกลบจุดอ่อนในแนวรับให้ดูเบาบางลงไป แต่เมื่อวันใดที่เกมรุกไม่ทำงาน ความผิดพลาดเช่นนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นปัญหา และมันก็ชี้ขาดผลการแข่งขันได้ดังเช่นเกมค่ำคืนนี้นี่เอง สี่ บูโน่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างมากจนเกินไป เป็นอีกนัดที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโอเลกุน่าโซชาวางแผนมาให้บูโน่แฟร์นันด์เป็นทุกอย่างของทีมแต่เพียงผู้เดียว เชื่อมเกม ล้วงบอล โฮบอล ออกบอล แถมยังต้องไล่บอลช่วยเกมรับ บางครั้งยังสอดเข้าเขตโทษหาโอกาสจบสกอร์เองอีก ซึ่งแน่นอนว่าเพลย์เมเกอร์รายนี้สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ แต่ทว่าการที่ฟุตบอลลงเตะต่อเนื่องสัปดาห์ละ สองถึงสาม เกมติดต่อกันเป็นเดือน นั่นย่อมส่งผลถึงสภาพร่างกายและพละกำลังของนักเตะ ซึ่งนั่นคือปัญหาที่บรูโน่กำลังเผชิญอยู่ ผลจากการเป็นคีย์แมนอันดับหนึ่งจนทีมขาดเข้าไปไม่ได้ และจำเป็นจะต้องส่งลงสนามทุกนัด เพราะทุกนัดล้วนมีความหมาย นั่นจึงทำให้ฟอร์มของเขาเริ่ม drop ลงในช่วงหลายนัดหลังมานี้ รวมถึงเกมนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าความเหนื่อยล้าจากการกรำศึกหนักมีอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ห้า ชิรูแจ้งเกิดกับทีมได้อีกครั้ง ก่อนหน้านี้ใครหลายคนแม้แต่แฟนเชลซีเองต่างก็มองว่าโอลิเวียชิรูคงหมดไฟและหมดอนาคตกับทีมแน่นอนแล้ว แต่แล้วอดีตหัวหอกอาร์เซนอลรายนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่ายังมีดีอยู่ในตัวอีกมาก ด้วยผลงานถล่มประตูให้กับทีมอย่างเป็นกอบเป็นกำในช่วงหลัง รวมถึงการทำประโยชน์และสร้างสรรค์เกมในฐานะกองหน้าตัวเป้า ถึงแม้จะไม่มีความเร็วความคล่องตัวเหมือนแทมมี่อับราฮัม แต่มันก็ถูกแทนที่ด้วยความแกร่งและประสบการณ์ที่สามารถงัดออกมาใช้ได้ค่อนข้างถูกที่ถูกเวลา จนทำให้ในที่สุดเจ้าตัวสามารถเบียดยึดตำแหน่งตัวจริงคืนมาได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับแจ้งเกิดในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างเป็นทางการอีกครั้งในวัย สามสิบสาม ปี ฟิลเนวิลเชื่อสามประสานแมนยูไนเต็ดเจ๋งที่สุดในพรีเมียร์ลีก ฟิลเนวิลอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าทีมของเขาเป็นทีมที่มีสามกองหน้าดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกขณะนี้จากการให้สัมภาษณ์ในรายการ Match of the Day ปีศาจแดงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากพรีเมียร์ลีกกลับมารีสตาร์ทอีกครั้งโดยเฉพาะสามประสานในแดนหน้าอย่างมาคาแรดฟอร์ด อองโตนี่มาซิยาวและเมสันกรีนวูดซึ่งทั้งหมดสามารถทำประตูได้รวมกัน สามสิบเก้า ลูกแล้วในฤดูกาลนี้ โดยฟิลเนวิลผู้น้องกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผมดูมาตั้งแต่ช่วงที่ล็อกดาวน์ใหม่ๆและคิดว่าตำแหน่งไหนที่แมนยูต้องเสริมทัพเพื่อลดช่องว่างกับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ ทันใดนั้นผมก็คิดว่ามันต้องเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวกลางแต่พวกเขามาซิยาวและแรดฟอร์ดทำให้โอเล่ต้องเจอปัญหาใหม่ พวกเขาคือสามกองหน้าดีที่สุดโดยการมีกรีนวูดในการลงเล่นในลีกพวกเขาก้าวขึ้นมาทาบกองหน้าสามคนของลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ได้ผมคิดว่าพวกเขาสามารถสลับตำแหน่งและสอดประสานกันได้เป็นอย่างดีผมมองไม่เห็นว่าจะมีใครที่ดีกว่านี้ เมสันกรีนวูดจ่อรับสัญญาใหม่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งผลให้ได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มจากเมื่อ เก้า เดือนก่อนถึง ห้าสิบ เท่าเลยทีเดียว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจับเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งคนเก่งต่อสัญญายาว ห้า ปี หลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ จนยึดตำแหน่งตัวจริงไปเรียบร้อยแล้ว ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ หัวหอกวัย สิบแปด ปีทำไป สิบหก ประตูในซีซั่นนี้ แถมได้รับคำชมอย่างมากจากการยิงได้ทั้งสองเท้าและมีเทคนิคอันยอดเยี่ยม ส่งผลให้สโมสรเตรียมจับขยายสัญญาออกไปอีก ทั้งๆที่เพิ่งต่อสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม ไปเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง เมื่อ เก้า เดือนก่อนเจ้าหนูกรีนวูดได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ แปดร้อย ปอนด์หรือประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทต่อสัปดาห์เท่านั้น แต่หลังจากต่อสัญญาก็ได้เพิ่มเป็น สองหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งล้านบาทต่อสัปดาห์ และคาดว่าหากต่อสัญญาในครั้งใหม่จะได้เพิ่มเป็น สี่หมื่น ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสน บาทต่อสัปดาห์ หรือเพิ่มจากปีก่อนถึง ห้าสิบ เท่าเลยทีเดียว ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมลงเตะกับเชลซีในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ คืนวันอาทิตย์นี้ โดยผู้ชนะจะเข้าไปเจอกับอาร์เซนอลในรอบชิงชนะเลิศ แกรี่เนวิล อดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแนะนำให้ทีมเก่ากระชากตัวอิสมาลาซาแนวรุกตัวเก่งของวัตฟอร์ด หากไม่สามารถคว้าตัวเจดอนซานโชของดอร์ทมุนด์มาได้ ปีศาจแดงมีข่าวให้ความสนใจซานโชมานานแล้ว และมีความเป็นไปได้สูงที่จะเดินหน้าคว้าตัวมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ ทว่าดูเหมือนดิวจะชะงักไปในระยะหลัง แกรี่เนวิลมองว่าการทำธุรกิจระดับร้อยล้านปอนด์กับดอร์ทมุนด์ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ให้แมนยูไนเต็ดหันมาไล่ล่าอิสมาลาซาที่ยิงไปแล้ว ห้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก นับตั้งแต่ย้ายมาจากแรนด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เป็นสถิติสโมสรวัตฟอร์ดเมื่อซัมเมอร์ก่อน เนวิลผู้พี่ให้ความเห็นกับ Sky Sport หลังเกมที่วัตฟอร์ดพ่ายต่อเวสต์แฮม หนึ่งประตูต่อสาม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการปีกขวา และอิสมาลาซาก็คือนักเตะพรสวรรค์สูง เรียนตามตรงเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ เราได้เห็นผลงานของเขาไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ในคืนนี้เขาคือแสงสว่างของทีม แม้กระทั่งในครึ่งแรกมีช่วงที่วัตฟอร์ดเดินหน้าทำเกมบุก ซึ่งก็เป็นเขานั่นแหละที่ช่วยทีม เขาจะต้องได้รับความสนใจแน่นอน และผมก็เชื่อว่าวัตฟอร์ดก็พร้อมจะปล่อยหากได้ราคาที่เหมาะสม ไบรอัน รอบสันเชื่อแมนยูไนเต็ดต้องได้แชมป์สักใบมากระตุ้น ตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อสุดใจว่าทีมรักจะกลับไปประสบความสำเร็จอย่างจริงจังได้ในอนาคตอันใกล้ แต่สิ่งสำคัญคือซีซั่นนี้ต้องมีแชมป์อย่างน้อยหนึ่งรายการ ผมเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดจะกลับไปประสบความสำเร็จได้ในอนาคตแน่นอน แต่ก่อนถึงวันนั้นเราจำเป็นต้องคว้าแชมป์บอลถ้วยมาให้ได้สักอย่างน้อยหนึ่งรายการ โดยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย สมมุติว่าเราเอาชนะเชลซีและผ่านไปอัดคู่ต่อสู้ในรอบชิงจนเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพ นั่นจะยิ่งส่งผลดีต่อเนื่องไปสู่ถ้วยยูโรปาลีก จนมีโอกาสทำดับเบิลแชมป์พร้อมควบตำแหน่งท็อปโฟร์ได้เลยนะ แต่บอกตามตรงผมไม่ใช่คนโลภมากอะไร แต่เพราะมันมีความเป็นไปได้สูง และสิ่งสำคัญคือทีมชุดนี้กำลังเติบโตขึ้นไปแบบไร้ขีดจำกัด ภายใต้การดูแลของโซชา ฉะนั้นหากได้กลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะก่อประโยชน์มหาศาลเลยทีเดียว